สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WA Auto Review วันนี้เรามาพร้อมกับสุดยอดซูเปอร์ไบค์ในตำนานที่ได้รับการปรับโฉมใหม่ในปี สองพันยี่สิบหก นั่นก็คือ Suzuki GSXR พัน สีขาวและน้ำเงินคันนี้ ซึ่งเป็นรุ่นที่ยังคงความแรงความสวยและเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้อย่างครบถ้วนสำหรับใครที่เป็นแฟนตัวจริงของ Suzuki หรือชื่นชอบความเร็วในสไตล์ซูเปอร์สปอร์ต เตรียมตัวให้พร้อมเพราะวันนี้เราจะพาไปสัมผัสรายละเอียดทุกส่วนของ GSXR พัน ใหม่ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกจนถึงสมรรถนะการขับขี่ที่ทำให้หัวใจเต้นแรงขึ้นในทุกจังหวะ GSXR พัน ปี สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้คงเอกลักษณ์ความดุดันของรุ่น R Series เอาไว้แต่เพิ่มความหรูหราและเทคโนโลยีใหม่ๆเข้ามาเส้นสายของตัวถังดูเฉียบคมมากขึ้น มีการปรับแอโรไดนามิกให้รับลมได้ดีขึ้น และน้ำหนักตัวที่เบากว่าเดิมทำให้ควบคุมง่ายขึ้นอย่างเห็นได้ชัด สีขาวและน้ำเงินที่เป็นเอกลักษณ์ของซูซูกิดูสวยโดดเด่นทั้งกลางวันและกลางคืน ผิวเคลือบเงาพิเศษสะท้อนแสงไฟอย่างลงตัว เหมือนกับรถแข่งที่เพิ่งออกจากสนาม MotoGP ไฟหน้าเลดแบบใหม่ให้ความสว่างคมชัดมีดีไซน์โฉบเฉี่ยวคล้ายหัวฉลาม เพิ่มความดุดันและโดดเด่นยามค่ำคืน ระบบไฟท้ายก็เปลี่ยนเป็นเลดทั้งหมดทำให้รถดูทันสมัยและปลอดภัยยิ่งขึ้นเมื่อขับในทางที่มืด การจัดวางแฟริงและช่องลมได้รับแรงบันดาลใจจากเทคโนโลยีแอโรของทีมแข่ง Suzuki เอชตาเพื่อให้การไหลของอากาศผ่านตัวรถมีประสิทธิภาพมากที่สุด เมื่อมองจากด้านข้างเส้นสายของ GSXR พัน ยังเต็มไปด้วยพลังและความเร็วแฟริงด้านล่างถูกออกแบบใหม่ให้ช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้น ขณะที่ถังน้ำมันขนาด สิบหก ลิตรมีรูปทรงที่โอบกระชับผู้ขับ ทำให้ขี่ได้มั่นคงและควบคุมทิศทางได้แม่นยำ เบาะนั่งสองตอนออกแบบให้รองรับทั้งผู้ขี่และผู้ซ้อนอย่างสมดุล เพิ่มความสะดวกสบายแม้ขี่ทางไกล มาดูที่ขุมพลังกันบ้าง GSXR พัน ใช้เครื่องยนต์ เก้าเก้าเก้า ซี ซี แบบ สี่ สูบเรียง DOHC ที่ให้กำลังสูงสุดกว่า สองร้อยสอง แรงม้าพร้อมแรงบิดที่ตอบสนองได้ทันที เทคโนโลยี Suzuki Variable Valve Timing หรือ วี วี ที ยังคงอยู่เพื่อช่วยเพิ่มแรงบิดในรอบต่ำและกลาง ทำให้การเร่งแซงหรือออกโค้งทำได้อย่างนุ่มนวลแต่ทรงพลัง ระบบเกียร์ หก สปีดมาพร้อม Quick Shifter ทั้งขึ้นและลงทำให้เปลี่ยนเกียร์ได้รวดเร็วโดยไม่ต้องกำคลัตช์เหมาะมากสำหรับคนที่ชอบขี่แบบสปอร์ตหรือเข้าโค้งหนักๆ นอกจากนี้ยังมีระบบ Launch Control ที่ช่วยให้การออกตัวในสนามหรือถนนโล่งเป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบและควบคุมได้ง่าย ระบบกันสะเทือนด้านหน้าเป็นโช้คอัพของโชว บี เอฟ เอฟ Balance Free Fork ปรับระดับได้เต็มรูปแบบส่วนด้านหลังใช้โช้ค Balance Free Rear Cushion ทำให้การทรงตัวแน่นหนึบและซับแรงสะเทือนได้ดีเยี่ยมเมื่อเข้าโค้งแรงๆหรือขี่บนถนนขรุขระ ระบบเบรกก็ไม่ธรรมดาใช้ดิสคู่ด้านหน้าพร้อมคาลิเปอร์ Brembo Monobloc แบบ สี่ ลูกสูบและด้านหลังเป็นดิสเดี่ยวจาก Brembo เช่นกันควบคู่กับระบบ เอ บี เอส แบบ Cornering ที่ช่วยรักษาความมั่นคงขณะเบรกในโค้ง เรียกได้ว่าทั้งแรงทั้งนิ่งและปลอดภัยในทุกสถานการณ์ หน้าจอแสดงผลแบบ Full ที เอฟ ที Display ใหม่ล่าสุดแสดงข้อมูลครบถ้วนทั้งรอบเครื่องความเร็วเกียร์แผนที่เครื่องยนต์อุณหภูมิและโหมดการขับขี่ต่างๆ ตัวหน้าจอสามารถปรับแสงอัตโนมัติให้เหมาะกับสภาพแวดล้อม และมีฟังก์ชันเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านบลูทูธเพื่อดูการแจ้งเตือนหรือข้อมูลการขับขี่ได้ทันที GSX-R หนึ่งพัน รุ่นใหม่นี้มาพร้อมโหมดการขับขี่ สาม แบบได้แก่ Active Balance และ Comfort ซึ่งผู้ขับสามารถเลือกได้ตามสไตล์และสภาพถนน ไม่ว่าจะอยากขี่เร็วบนทางโล่งหรือขี่สบายในเมืองระบบ Traction Control ก็มีถึง สิบ ระดับช่วยควบคุมแรงบิดให้เหมาะสมป้องกันล้อหมุนฟรีในทุกสภาพถนน โครงสร้างตัวถังใช้วัสดุอลูมิเนียม twin spar frame ที่มีความแข็งแรงแต่เบาช่วยให้การควบคุมเฉียบคมขึ้นน้ำหนักรวมของรถอยู่ที่ประมาณ สองร้อยสอง กิโลกรัม ซึ่งถือว่าเบามากสำหรับรถซูเปอร์ไบค์ระดับนี้ทำให้เข้าโค้งได้ไวและตอบสนองทันใจ เสียงเครื่องยนต์ของ GSX-R หนึ่งพัน ยังคงมีเอกลักษณ์เสียงท่อไอเสีย สี่ สอง หนึ่ง ใหม่ถูกออกแบบให้มีน้ำหนักเบาและให้โทนเสียงสปอร์ตดุดัน โดยผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร ห้า แล้วแต่ยังคงเสียงที่กระตุ้นอะดรีนาลีนของผู้ขี่ได้ดีเยี่ยม ในเรื่องของความสะดวก Suzuki ยังให้ระบบ Keyless Start ที่ไม่ต้องเสียบกุญแจเพียงพกรีโมทไว้ใกล้ตัวรถก็สามารถสตาร์ทได้ทันทีระบบไฟทั้งหมดเป็นเลดรอบคันเพิ่มทั้งความสวยและความปลอดภัย อีกทั้งยังมีระบบ Low อาร์ พี เอ็ม Assist ที่ช่วยเพิ่มรอบเครื่องอัตโนมัติเมื่อออกตัว ทำให้ขี่ในเมืองได้ง่ายขึ้นโดยไม่ต้องเร่งคันเร่งแรง GSX-R หนึ่งพัน ยังมีระบบ Engine Brake Control ที่ผู้ขับสามารถปรับระดับการหน่วงของเครื่องยนต์ได้เอง ช่วยให้ควบคุมรถในทางลงเขาหรือขณะเบรกได้แม่นยำมากขึ้น นอกจากนี้ระบบ Motion Track ที ซี เอส ของ Suzuki ยังทำงานร่วมกับ ไอ เอ็ม ยู Inertial Measurement Unit เพื่อคำนวณการทรงตัวในทุกมุมทำให้การขี่ในโค้งหรือทางขรุขระมีความมั่นคงสูงสุด ในด้านราคาสำหรับประเทศไทย Suzuki GSXR หนึ่งพัน รุ่นปี สองพันยี่สิบหก คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงประมาณ เจ็ดแสนสองหมื่น บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่สมเหตุสมผลเมื่อเทียบกับสมรรถนะและเทคโนโลยีที่ให้มา หากเทียบกับคู่แข่งอย่าง Yamaha อาร์ หนึ่ง Kawasaki แซด เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ อาร์ หรือ Honda ซี บี อาร์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ อาร์ อาร์ GSXR หนึ่งพัน ยังถือว่าเป็นหนึ่งในรุ่นที่ขี่ได้ง่าย ควบคุมดีและให้ความรู้สึก เป็นหนึ่งเดียวกับเครื่องยนต์มากที่สุด Suzuki ไม่ได้ทำให้ GSXR หนึ่งพัน เป็นเพียงรถซูเปอร์ไบค์สำหรับสนามแข่ง แต่ยังออกแบบให้ใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวัน ทั้งระบบช่วยควบคุมอัตโนมัติการจัดท่านั่งที่ไม่เมื่อยล้าและอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันที่อยู่ราวๆ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าดีมากสำหรับรถที่มีพลังระดับ สองร้อย แรงม้า เมื่อคุณขี่ GSXR หนึ่งพัน คุณจะรู้สึกถึงความสมดุลระหว่างพลังและการควบคุม ทุกการบิดคันเร่งคือการสื่อสารตรงจากมือสู่หัวใจของเครื่องยนต์ เสียงเครื่องยนต์ที่ดังเร้าใจการเข้าโค้งที่เฉียบคมและแรงเร่งที่กดหลังติดเบาะล้วนแต่ทำให้คุณรู้ว่าทำไม GSXR จึงเป็นชื่อที่อยู่ในใจของนักบิดทั่วโลกมานานกว่า สาม ทศวรรษ ท้ายที่สุด GSXR หนึ่งพัน ปี สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล้ำยุค ดีไซน์ที่สวยลงตัวและพลังที่ควบคุมได้อย่างมั่นใจ มันไม่ใช่แค่รถจักรยานยนต์แต่มันคือสัญลักษณ์ของความหลงใหลในความเร็วของ Suzuki ที่สืบทอดมาตั้งแต่ยุคแรกเริ่มของซีรีส์ R สำหรับใครที่กำลังมองหาซูเปอร์ไบค์ที่ทั้งแรง เท่และใช้งานได้จริงในทุกวัน สองพันยี่สิบหก Suzuki GSXR หนึ่งพัน คือคำตอบที่สมบูรณ์แบบอย่างแท้จริง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง WA Auto Review เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวใหม่ๆจากเราเพราะเรายังมีรถจักรยานยนต์และรถยนต์รุ่นล่าสุดอีกมากมายที่จะมาให้คุณได้ชมก่อนใคร แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ